วันนั้นเป็นครั้งแรกที่หมามีเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของลูก
ภาพของสุนัขกว่า 2,000 ตัวที่แออัดยัดเยียดอยู่ในคอกบนรถกระบะที่ถูกสกัดจับไว้ได้ หลายสิบตัวต้องตายอยู่ภายในคอก หลาย
มามีครับฉันอยากเลี้ยงหมาครับ
ตัว อ๋อเอาสิหนูลองดูนี่หมามีมีน่ารักน่ารักให้หนูเลือกเยอะเลย แบบนี้ก็มีนะตัวเล็กๆนี่เห็นไหมใส่เสื้อ
ฉันอยากเลี้ยงหมาพวกนั้นครับ
ปฏิบัติการกวาดล้างกลุ่มนายทุนค้าสุนัขข้ามชาติครั้งนี้ ได้มีการเปิดโปงเส้นทางการลักลอบขนสุนัขที่ผู้ประกอบการใช้ในการลำเลียง
เอ่อนั่นมันหมาจรจัดนะครับพี่ชาญมันไม่เห็นจะน่ารักเลยพี่ชาญนี่มาดูหน้านี้ของมีดีกว่านี่น่ารักกว่านะนี่ดูสิ
หมาพวกนี้หาที่ไหนก็ได้ ฉันอยากช่วยหมาน่าสงสารไม่มีข้าวให้กิน เบียดกันด้วยในกรง
เรือ จากนั้นลำเลียงไปพักไว้ที่ประเทศลาว
แต่เขาไม่เห็นจะน่ารักเลยนะครับชาญ
ก่อนจะส่งไปยังร้านอาหารหลายแห่งในประเทศเวียดนาม
ชาญอยากได้น้องหมาแบบนั้นจริงๆเหรอครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันแรกที่เราทุกคนเจอกับฟ็อกซี่ แม่ไม่คิดว่าฟ็อกซี่จะมีชีวิตรอด
มามี ดูสิ เจ้าหมาตัวนี้น่าจะเหมือนในข่าวเลยครับ
เนี่ยเหรอครับน้องหมาที่พี่ชาญอยากจะได้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เจ้าหมาน้อยมาอยู่ที่บ้านของมิชานะ มิชาจะช่วยให้ ดีขึ้นมากๆเลยนะ โอเค
วันเวลาผ่านไป ลูกของแม่ได้ให้ชีวิตหนึ่งกลับมามีความสุขอีกครั้ง
ฟ็อกซี่เดินนะ เดี๋ยวดีขึ้นโอเค วิ่งเล่นเร็วฟ็อกซี่
ภาพที่แม่เห็นทุกวันหลังเลิกเรียนคือความเลอะที่เกือบจำไม่ได้
เฮ้ย เริ่มหมดแล้วฟ็อกซี่
ไม่ใช่ฟ็อกซี่ เป็นฉัน
อ้าว ชานเริ่มหมดแล้วนะเนี่ยฮะชาน
ไม่ใช่ฉันเป็นฟ็อกซี่
ก็มันเลอะเหมือนกันจนแยกไม่ออกแล้วเนี่ย
วันหนึ่งเสียงฟ็อกซี่เห่าไม่ยอมหยุด เหมือนจะบอกอะไรสักอย่าง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ร้องอะไรครับพี่ชาญ
ช่วยด้วย
อะไร เฮ้ยงูนี่พี่ชาญอยู่ห่าง
เป็นเหตุการณ์ที่แม่ไม่มีวันลืม เมื่อชีวิตหนึ่งกำลังทำหน้าที่ปกป้องอีกชีวิตหนึ่ง และเป็นชีวิตที่แม่รักสุดหัวใจ
โหยตัวเบลเลอร์เลย
ฟ็อกซี่จะตายไหมครับมัมมี่
ฟ็อกซี่ไม่เป็นไรหรอกลูก แต่มามีว่าเราเข้าบ้านกันดีกว่านะครับ นะ
ฟ็อกซี่ช่วยชีวิตไม่นาน มิฉันกลัวฟ็อกซี่จะตายอ่ะ
ฟ็อกซี่ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ชาญ ขอบคุณนะฟ็อกซี่
คราบเลอะที่เปื้อนเสื้อลูกในวันนั้น ยังคงทิ้งร่องรอยความรัก ความผูกพัน และดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป
บรีส เรื่องเลอะ เยอะเรียนรู้